ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าเมวเลยนะครับผม อ่ะก็ผมกับผามาเล่นเกมอันแมวเป้าเนโกเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับแป้แต่แมว โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 20,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่ายโกดเบ็ด8899นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายระบบใหม่เลยนะครับมา ก็ได้ค่ายใหม่มาเล่นอีกแล้วนะครับ ปลุกปีดีมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบ็ดไปกัน ปัดชิมไปกันพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อภินิหารยุทธใหม่ เอาเลยปะล่ะอภินิหารยุทธใหม่ไหมฮะ เรียบร้อยครับผมอภินิหารยุทธใหม่นะครับผมนะ เฮ้ยเอาแมวท้องแตกก็ไต่ก็สิครับผมเอามาอีกต่อเนี่ยกับบังก็ไปเอาแต่ก่อนเข้าโบนัสนะครับเรียบร้อย รางวัลก้อนโตนะครับไปหนึ่งทีสวยๆงามๆ เอา พี่น้องเอ้ยอภินิหารยุทธไหมนะครับผมนะเข่าโบนัสเสยนะครับ คูณ4แล้วนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยถ้าเข้าไวแล้วแตกไวผมเลิกเลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมนะ บ่ไปต่ออีดีนี่แล้วครับผม ชิ่งหนีเลยเหรอ รางวัลก้อนโตนะครับสวย เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็กำไร 12,000 แล้วได้นี่ได้อยู่ได้นี่ สวย เอาไหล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 เอาไหลต่อเนื่องจังหวะนี้ก็บังเข้าไป เรียบร้อย ซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับสวยๆงามๆ สวย 21,000หวานเจี๊ยบนะครับก็ประมาณ100 เท่าหอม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 เลยครับผม เขาอยู่ปะล่ะเดี๋ยว โอ้บ่เขาแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่เขาแล้วบ่เขาแล้วนะครับผมนะไปเดี๋ยวซื้อเอาครับผม ไป เสียงมันบ่มีพี่น้องเอ้ยเสียงมันเหี่ยมันแห้งไปเบิดนะครับผมนะ อุ้ยคูณหนักอยู่นะครับผมนะเอาไหลอยู่นะครับมา คูณหนักแล้วสปินยังเหลืออีกเยอะนะครับแบบนี้มีโอกาสแตกอุ้ยนี่เด้พี่น้องเอ้ยบักกับไอ้ ไหลโอ้ยบ่ไหลพี่น้องคูณ20รางวัลก้อนโตนะครับไปอีกหนึ่งทีสวยๆงามๆ คูณ22ว่ายังไง ใช้งานอยู่นะครับ มอเมียเมีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก็สิกระโปงอุ้ยบังแตกพี่น้องเอาต่อเนื่องเลยนะครับผมบังกับไอ้ อีกปะล่ะ เรียบร้อย ซูเปอร์นะครับไปอีกหนึ่งทีสวยๆ ต่อมีแตนไม่เอ่ยโอ้ยเบิร์ดแหละครับพี่น้อง รอบนี้จบไปที่200กว่าเถ่าหอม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 เลยครับผม โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันเมียวโป้นะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายโกดเบ็ด8899นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาใหม่ระบบใหม่ด้วยนะครับปะได้กำไรเนียนๆก็แยกย้ายกันเนาะป้ายครับมุ้ย